พรุ่งนี้วันแรกแล้วนะคะ เชิญชวนพี่น้องชาวใต้โดยเฉพาะชาวหาดใหญ่ด้วยนะคะต้องมาร่วมงานกันนะคะสำหรับงาน
ใช่ค่ะ
MONEY EXPO สองพันยี่สิบห้า หาดใหญ่ Resilient Wealth ค่ะ มีโปรโมชั่นอะไรน่าสนใจบ้างมาดูกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะก็สำหรับงานมหกรรมการเงินหาดใหญ่ครั้งที่ สิบห้า นะคะหรือว่า MoneyExpo หาดใหญ่ สองพันยี่สิบห้า นะคะที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ สี่ถึงหก กรกฎาคมนี้นะเวลา สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มเราจัดงานกันที่หาดใหญ่ฮอลล์ชั้น ห้า เซ็นทรัลหาดใหญ่นะคะก็จะได้พบกับโปรโมชั่นทางการเงินการลงทุนมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านนะคะสินเชื่อบุคคล สินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะสินเชื่อรถยนต์สินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์นะอัตราดอกเบี้ยต่ำพิเศษนะคะรวมถึงเงินฝากดอกเบี้ยสูงนะสลากออมทรัพย์ร่วมลุ้นรางวัลใหญ่มากมายนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของการลงทุนลงทุนได้เลยไม่ว่าจะเป็นหุ้นทองกองทุนอนุพันธ์นะคะหรือว่าต้องการจะซื้อประกันชีวิตประกันภัยประกันสุขภาพนะคะก็มีให้บริการกันครบที่งาน MoneyExpo ค่ะสำหรับใครที่กำลังรอในส่วนของสินเชื่อบ้านนะคะอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีให้เห็นในงานแน่นอนนะขอเริ่มต้นตัวอย่างโปรโมชั่นกันกับธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะกับสินเชื่อบ้านให้อัตราดอกเบี้ยต่ำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะนานถึง สาม เดือนแรกเลยทีเดียวค่ะมาต่อกันที่ทางธนาคารออมสินนะมีทรัพย์ เอ็น พี เอ นะลดราคาทั่วประเทศเลยนะมาให้ซื้อกันนะในราคาลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยค่ะนอกจากนี้นะยังมีในส่วนของธนาคารอิสลามนะกับสินเชื่อ Refinance iBank ใกล้คุณนะรับอัตรากำไรต่ำเพียง ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีให้นานถึง สอง เดือนแรกค่ะมีมาตรการช่วยเหลือลูกค้าด้วยนะไม่ว่าจะเป็นแคมเปญสู้เพื่อสุขนะสุขภาพหนี้ดีขึ้นได้ที่ iBank นะคะอันนี้ก็มีทั้งการลดภาระหนี้ลดอัตรากำไรนะขยายเวลาผ่อนชำระและอื่นๆอีกมากมายค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของสินเชื่อธุรกิจนะคะก็มีเช่นกันนะคะกับผู้ประกอบการนะมีในส่วนของธนาคารออมสินนะสินเชื่อ จี เอส บี Diver นะให้วงเงินกู้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะธนาคาร เอส เอ็ม อี D-Bank นะนำเอาสินเชื่อนะไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อ เอส เอ็ม อี Green Productivity นะสินเชื่อ Beyond ติดปีก เอส เอ็ม อี นะและสินเชื่อปลุกพลัง เอส เอ็ม อี นะให้อัตราดอกเบี้ยต่ำเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะให้นานคงที่ถึง สาม ปีเลยทีเดียวค่ะนอกจากนี้นะยังมีโปรแกรมยกระดับธุรกิจครบวงจรนะกับแพลตฟอร์ม ดี เอ็กซ์ by เอส เอ็ม อี D-Bank นะคะบริษัทที่ต้องการจะเข้าร่วมโครงการนะเข้าร่วมโครงการได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยค่ะแล้วก็ยังมีในส่วนของธนาคาร Exim นะ Exim Bank นะมีในส่วนของประกันส่งออก Exim for Small Biz นะคะเบี้ยเริ่มต้นเพียง หกร้อย บาทนะคุ้มครองดูแลสูงสุดถึง สอง ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะมีในส่วนของสินเชื่อ Exim ดอกเบี้ยต่ำ Soft Loan จี เอส บี Boost Up นะคะอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะให้นานถึง สอง ปีแรกนะคะแล้วก็วงเงินสูงสุดถึง สี่สิบ ล้านบาทค่ะมีในส่วนของสินเชื่อส่งออกฮาลาลดีต่อใจนะคะอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีวงเงินสูงสุดถึง สองร้อย ล้านบาทนะผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง สิบ ปีค่ะและมีในส่วนของธนาคารอิสลามนะ iBank นะกับสินเชื่อผู้ประกอบการนักสู้ เอส เอ็ม อี Boost Up นะอัตรากำไร สอง ปีแรกไม่เกิน สาม จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีวงเงินสูงสุดจากทุกสถาบันให้ไม่เกิน สี่สิบ ล้านบาทค่ะนอกจากนี้นะยังมีสินเชื่ออื่นๆอีกด้วยนะอย่างเช่นนะคะในส่วนของธนาคารกรุงศรีนะกับสินเชื่อกรุงศรีออโต้นะสมัครสินเชื่อ Car for Cash รับบัตรของขวัญโลตัสมูลค่า หนึ่งพัน บาทค่ะสมัครสินเชื่อรถสินเชื่อบ้านนะรับกระเป๋าเดินทางนะแล้วก็สมัครสินเชื่อมอเตอร์ไซค์รับบัตรของขวัญโลตัสมูลค่า ห้าร้อย บาทอีกด้วยค่ะนอกจากนี้นะยังมีในส่วนของธนาคารกรุงไทยนะกับสินเชื่อเพื่อการศึกษาในประเทศและต่างประเทศนะอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่อนได้นานสูงสุดถึง สิบ ปีเลยทีเดียวค่ะในส่วนของเงินฝากนะขอเริ่มกันที่ธนาคารอิสลามนะกับเงินฝากออมมั่นใจได้คุ้มครองนะเปิดบัญชีและสมัครแอปพลิเคชัน iBank นะรับฟรีเลยกรมธรรม์คุ้มครองอุบัติเหตุทั่วโลกนะคะแล้วก็มีในส่วนของธนาคารกรุงไทยค่ะกับเงินฝาก Next Saving ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะสำหรับเงินฝากส่วนที่ไม่เกิน สอง ล้านบาทค่ะแล้วก็ยังมีในส่วนของเงินฝาก Zero Tax Max ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเมื่อฝากนาน สามสิบหก เดือนค่ะนอกจากนี้ยังมีในส่วนของโปรโมชั่นบัตรเดบิตนะคะสมัครบัตรเดบิตกรุงไทยพิเศษเลยค่าออกบัตรศูนย์บาทนะคะจากปกติ หนึ่งร้อย บาทค่ะและสมัครบัตรกรุงไทย Travel Debit Card นะคะสมัครวันนี้ฟรีค่าธรรมเนียมตลอดอายุบัตรอีกด้วยค่ะเงินฝากยังมีในส่วนของธนาคารออมสินนะคะกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณ สิบ ปีอัตราดอกเบี้ย Step Up นะคะปีที่ แปดถึงสิบ ได้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียวค่ะและมีในส่วนของสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีอีกด้วยนะงวดนี้นะคะลุ้นรับรางวัลพิเศษสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านบาทค่ะธนาคารธกสนะคะมีในส่วนของเงินฝากนะคะฝากเงิน สามหมื่น บาทขึ้นไปนะคงยอดเอาไว้ หก เดือนรับกระเป๋าพับได้ The Way We Are นะกลับบ้านเลยนะคะและยังมีในส่วนของสลากออมทรัพย์นะคะถ้าสมัครและฝากเงินสลากออมทรัพย์ตามเงื่อนไขรับอาร์ตทอยสวยๆที่ระลึกกลับบ้านจากธนาคารธกสด้วยค่ะค่ะสำหรับในส่วนของโปรโมชั่นประกันนะขอเริ่มที่ในส่วนของธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะสมัครและชำระเบี้ยสูงสุดในแต่ละวันนะคะและต้องเกิน หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไปนะรับทันทีนะคะกรุงศรี gift card มูลค่าสูงถึง สี่หมื่น บาทค่ะมีในส่วนของธนาคารกรุงเทพนะคะสมัครและชำระเบี้ยประกันชีวิตนะ Gain First หรือ Bank Assurance Be Together นะรับบัตร Starbucks มูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทค่ะสมัครและชำระเบี้ยประกันวินาศภัยนะคะรับบัตรของขวัญมูลค่าสูงสุด ห้าร้อย บาทค่ะค่ะแน่นอนว่าไฮไลท์สำคัญของงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo Hatyai นะคงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการสัมมนาให้ความรู้ทางด้านการเงินการลงทุนนะซึ่งปีนี้ก็มีหัวข้อสัมมนาน่าสนใจหลายหัวข้อเลยยกตัวอย่างเช่นนะงานเสวนานะในหัวข้อฉลากกอชนวัตกรรมใหม่การออมนะใครที่กำลังรอเรื่องของสลากกอชอยู่ก็สามารถไปร่วมฟังกันได้ค่ะนอกจากนี้นะยังมีสัมมนาจากแบงก์ชาตินะในหัวข้อเสริมภูมิคุ้มกันภัยการเงินรู้รอดปลอดภัยและในหัวข้อแก้หนี้อย่างเข้าใจแก้อย่างไรให้ยั่งยืนอีกด้วยค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะทั้งของเรื่องของสัมมนาให้ความรู้และเรื่องของโปรโมชั่นทางการเงินการลงทุนอยากจะรับทราบข้อมูลกันเต็มๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นและตารางกิจกรรมต่างๆนะสามารถเข้าดูข้อมูลของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท MoneyExpo ดอท เน็ต นะหรือจะเข้าไปดูได้ที่แฟนเพจ Facebook ของเรานะ Facebook MoneyExpo ได้อีกด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมนะสำหรับคนที่จะมางานมหกรรมการเงิน MoneyExpo นะนำเอกสารมาด้วยนะสามอย่างนะไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของสำเนาบัตรประชาชนนะสำเนาทะเบียนบ้าน และเอกสารรับรองเงินเดือนหรือเทียบเท่านะมีเอกสาร สาม อย่างนี้นะสามารถสมัครใช้บริการทางการเงินได้ครบทุกธุรกรรมไม่พลาดโอกาสดีๆและโปรโมชั่นดีๆจากงานแน่นอนค่ะ
นี่ก็เป็นโปรโมชั่นต่างๆนะคะที่จัดเต็มค่ะเพื่อพี่น้องในพื้นที่ภาคใต้และพื้นที่หาดใหญ่เป็นพิเศษเลยนะคะอย่าลืมไปร่วมงานกันงานมีทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะสามวันด้วยกันก็คือศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์แล้วก็มีงานสัมมนาต่างๆมากมายรอให้กับคุณผู้ชมแล้วก็ท่านนักลงทุนนะคะได้ไปอัปเดตสถานการณ์กันด้วยแหละค่ะ